ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้มีลูกสาวพญามารทั้งสามมายั่วยวนให้พระพุทธเจ้าขันติแตก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ จากคลิปวิดีโอที่แอดมินนำมาให้ชมนะคะ พี่น้องมีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จากคลิปวิดีโอมีสาวลาวอายุยังน้อยอะค่ะ ได้ปีนขึ้นไปบนฐานของพระพุทธรูป แล้วกระพือผ้าถุงอะค่ะ พร้อมกับเต้นด้วยท่าทางที่ไม่น่าดู อาจเป็นเพราะเธอยังเด็กหรืออีกอย่างหนึ่ง เธอไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ และอาจไม่รู้ว่าพระพุทธรูปนั้นน่ะสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธ แต่ถึงอย่างไรสถานที่ที่เธอไปนะคะ ก็คือวัด จากภาพที่เห็นด้านหลังคล้ายๆพระธาตุหลวง ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ค่อนข้างแน่ใจ ว่าเป็นทางภาคเหนือของสปป.ลาว เด็กสาวคนนี้เธอคงเป็นชาวเขาเผ่าอะไรสักอย่าง ชนเผ่านั้นน่ะ เขาก็จะนับถือผี แอดมินเคยไปร่วมอยู่ในพิธีของชนเผ่าขมุที่วังเวียงนะคะ เป็นพิธีกรรมแทนค่าน้ำนมนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนแรกที่ไปเห็นประเพณีของเขา แอดมินก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะเขาใช้โลหิตของสัตว์ มาทาตามแขน ตามขาของพ่อกับแม่ และได้ดื่มน้ำเมาที่เป็นไหอะค่ะ ทำอยู่ในไห ใช้หลอดที่ทำขึ้นมา น่าจะทำขึ้นมาเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรนะคะ เป็นหลอดที่มีความยาวประมาณฟุตครึ่ง แล้วก็ผลัดกันดูดน้ำเมาจากไห เด็กสาวคนนี้อาจจะเป็นชนเผ่า ถึงได้กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เธออาจเห็นว่าเป็นรูปปั้นธรรมดา ก็เลยปีนขึ้นไปยืน พร้อมกับท่าเต้นยั่วๆตามสไตล์ของเธอ ที่ประเทศไทยเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไปที่วัดเก่าที่อยุธยา บางคนปีนขึ้นไปนั่งบนตักของพระเพื่อเซลฟี่นะคะ บนตักของพระพุทธรูป บางคนก็เอาตุ๊กตาไปวางเป็นเศียรพระซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง และนักท่องเที่ยวดังกล่าวก็ถูกเจ้าหน้าที่จับถูกตักเตือนและถูกปรับนะคะย้อนกลับมาถึงสาวน้อยชาวลาวที่ได้กระทำในสิ่งที่ชาวพุทธค่อนข้างจะรับไม่ได้ ก็ฝากผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวหรือกองหลอน อบรมเธอให้รู้จักชั่วดีบ้างนะคะ ที่ทำอยู่ในประเทศตัวเองดีนะคะ ที่ทำอยู่ในประเทศตัวเอง ถ้าไปทำที่ประเทศอื่นอาจถูกจับ ก็เห็นใจเธออยู่นะคะ ถ้าเธอเป็นชนเผ่า แล้วเข้ามาเที่ยว เป็นครั้งแรกพบสิ่งแปลกๆ ก็เลยอยากทำคอนเทนต์ สาวเอ้ย ดูคนอื่นเขาบ้าง ว่ามีใครเขาทำแบบนั้นบ้างไหม ถ้าจะถามว่าศาสนาเสื่อมไหม ศาสนาไม่ได้เสื่อมค่ะ แต่คนที่ทำนั่นแหละเสื่อม รู้สึกว่า 2-3 วันมานี้ สาวลาวจะทำเรื่องโด่งดัง 2 คนแล้วนะคะ คนหนึ่งก็มาถ่ายวิดีโอส่งเสียงโหวกเวกโวยวายบนรถไฟฟ้าที่ประเทศไทย ทั้งๆที่คนอื่นๆน่ะไม่มีใครพูดคุยกันเลย มาวันนี้สาวน้อยวัยใสทำเรื่องยั่วพระพุทธรูปซะงั้น จบกันงานนี้ <laughs> หน้าตาก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ความประพฤติต้องปรับปรุงนะสาว ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะว่าที่สปป.เนี่ยจะมีชนเผ่าเยอะมากนะคะ หลายชนเผ่ามาก แล้วแต่ละชนเผ่าก็ค่อนข้างจะนับถือผีนะคะ ซึ่งการนับถือผีเขาก็เลยจะไม่ค่อยรู้ว่า สิ่งที่ทุกคนสร้างขึ้นมาเป็นองค์พระนั้นน่ะ มันมีความหมายอะไร หรือว่าจะไปจับจ้วงล่วงเกินได้หรือไม่นั้นน่ะ ก็คือเธอไม่ได้รับการอบรมเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องให้อภัยเธอ อีกอย่างเธอก็เด็กมากๆ จริงๆแล้วอ่ะ เรื่องศาสนาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนรับไม่ค่อยได้หรอกค่ะ ถ้ามีใครมาจับจ้วงล่วงเกินพระพุทธศาสนานะคะ สาวน้อยผู้นี้ก็น่าจะเป็นชนเผ่า แถวแถวภาคเหนือล่ะค่ะ เพราะภาคเหนือก็จะมีชนเผ่าเยอะ ชนเผ่าเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนที่ราบสูงนะคะ นานๆถึงจะได้ลงมาที่ตัวเมืองสักครั้งหนึ่ง หรืออาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอก็ได้นะคะ ที่เข้ามา เธอก็เลยมากระทำสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่าดู ก็ฝากตักเตือนด้วยนะคะ พี่น้องใครรู้จักเธอก็ฝากเตือนเธอด้วย ว่าสิ่งที่เธอทำนั้นน่ะ มันไม่ถูกต้องนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่เคยได้ยินกันมานะคะว่าตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นั้นน่ะ ก็มีลูกสาวของพญามาร 3 คนนะคะ มายั่วยวน ยั่วยุให้กับพระพุทธเจ้าได้แบบตบะแตกนะคะ แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จ เขาถึงได้บอกว่าจะทำความดีย่อมมีมาร ดังนั้นก็ฝากตักเตือนน้องสาวคนนี้ด้วยนะคะ พี่น้องใครรู้จักเธอก็ตักเตือนเธอด้วยนะคะ อย่ากระทำสิ่งที่มันลบหลู่ดูถูกดูหมิ่นดูแคลนสิ่งที่ทุกคนอื่นเขาเคารพบูชานะคะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ